ลองนึกไหมร่างกายของเรา นั้นไม่ใช่สิ่งของ เราต้องช่วยประคองดูแล และต้องเอาใจใส่ ตั้งแต่เช้าจนถึงเข้านอน ก่อนที่มันจะสาย วันละนิดแค่คิดใส่ใจ เพื่อจิตใจและกายที่ดีนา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  Healthy healthy
สวัสดีค่ะ ท่านผู้โดยสารเมโทรบัสทุกท่านพบกับแอนตี้เช่นเคยนะคะ ในรายการ Healthy Healthy ค่ะ รายการที่มาพร้อมกับเคล็ดลับสุดชิคในการดูแลสุขภาพ ที่จะทำให้คุณมีจิตที่แจ่มใสและกายที่สมบูรณ์ค่ะ ท่านผู้โดยสารเคยทรมานเพราะปวดฟันไหมคะ ถ้าไม่อยากทรมานเพราะอาการปวดฟัน แอนตี้มีวิธีธรรมชาติที่ช่วยบรรเทาอาการปวดฟันได้มาบอกต่อกันค่ะ ถ้าท่านผู้โดยสารปวดฟันลองปฐมพยาบาลด้วยวิธีง่ายๆตามนี้ดูนะคะ ขั้นแรกให้ประคบด้านข้างของใบหน้าซีกที่ปวดฟันด้วยน้ำอุ่น ในกรณีที่อาการปวดฟันมีลักษณะปวดตุบๆ ซึ่งอาจเกิดจากการติดเชื้อ ให้ประคบที่ด้านข้างของใบหน้าด้วยน้ำแข็งประมาณ ห้าถึงสิบ นาที ทุกๆครึ่งชั่วโมง ความเย็นจะช่วยลดทั้งอาการปวดและบวม แต่ถ้ามีอาการเสียวฟันง่าย ให้แปรงฟันด้วยยาสีฟันสูตรสำหรับแก้เสียวฟันค่ะ เมื่ออยู่ในที่ที่อากาศเย็นหรือในช่วงฤดูหนาว สามารถป้องกันอาการเสียวฟัน หรืออาการปวดฟันจากอากาศเย็นได้ โดยปิดปากด้วยผ้าพันคอค่ะ และพยายามเลี่ยงอาหารร้อนจัด เย็นจัด และหวานจัด โดยเฉพาะชา กาแฟ และไอศครีม เพราะจะยิ่งกระตุ้นให้ปวดฟันเสียวฟันมากขึ้น นอกจากนี้ควรงดอาหารที่แข็งจนต้องใช้วิธีกัดกิน เช่น แครอท แอปเปิ้ล ฝรั่งที่ยังไม่สุก เพราะการขบกัดฟันแรงๆ กับวัตถุแข็งๆ จะกระตุ้นให้เกิดอาการปวดฟันมากขึ้นด้วยค่ะ อีกวิธีหนึ่งที่ช่วยบรรเทาอาการปวดฟันได้ก็คือ นวดกดจุด โดยให้นวดคลึงเบาๆที่แก้มบริเวณเหนือฟันที่ปวด จะช่วยบรรเทาอาการได้ชั่วคราว สำหรับคนที่ปวดบริเวณกรามล่าง ให้ใช้นิ้วหัวแม่มือ นวดบริเวณกระดูกขากรรไกรที่รองรับฟันล่าง ส่วนคนที่ปวดบริเวณกรามบน ให้วางนิ้วหัวแม่มือตรงบริเวณส่วนกลางของหู แล้วลากลิ้นไปทางด้านหน้า จนกระทั่งถึงรอยบุ๋มใต้กระดูกประมาณหนึ่งนิ้วหน้าใบหู จากนั้นกดแรงๆประมาณ สิบ นาทีค่ะ วิธีสุดท้ายเน้นภูมิปัญญาชาวบ้านค่ะด้วยการใช้สมุนไพรไทยของเรานี่แหละค่ะยกตัวอย่างเช่นว่านหางจระเข้ซึ่งมีสรรพคุณในการทำลายเชื้อโรคและสลายพิษของเชื้อโรคให้หั่นว่านหางจระเข้เป็นชิ้นๆความยาวประมาณ สองถึงสาม เซนติเมตรเหน็บไว้ที่ซอกฟันใช้ฟันขบให้อยู่บริเวณที่ปวดหรือใช้ไม้พันสำลีจุ่มในน้ำวุ้นว่านหางจระเข้ป้ายตรงบริเวณที่ปวดจะช่วยบรรเทาอาการได้ชั่วคราวค่ะหรือจะใช้ดอกดาวเรืองเลือกเอาดอกแห้งๆประมาณ เจ็ดถึงแปด ดอกต้มกับน้ำสะอาดในปริมาณที่พอเหมาะดื่มเป็นน้ำสมุนไพรทั้งวันก็สามารถลดอาการปวดฟันได้ค่ะ หรือจะเป็นมะระก็ได้นะคะโดยให้นำรากสดของมะระมาตำพอแหลกแล้วพอกฟันซี่ที่ปวดใช้ลิ้นกดไว้สักครู่ใหญ่ๆจะรู้สึกดีขึ้นค่ะ เก็บเคล็ดลับนี้ไปใช้ยามฉุกเฉินนะคะพออาการปวดฟันบรรเทาลงแล้วก็รีบไปพบทันตแพทย์จะได้ไม่กลับมาปวดฟันอีกค่ะไว้พบกับแอนตี้ได้ใหม่ในรายการ Healthy Healthy บนรถเมโทรบัสแบบนี้นะคะสวัสดีค่ะ
ลองนึกไหมร่างกายของเรา นั้นไม่ใช่สิ่งของ เราต้องช่วยประคองดูแล และต้องเอาใจใส่ ตั้งแต่เช้าจนถึงเข้านอน ก่อนที่มันจะสาย วันละนิดแค่คิดใส่ใจ เพื่อจิตใจและกายที่ดีนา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  Healthy healthy.